สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะจ๊ะ มาพ้อกันกับยายกะต่าอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาพร้อมกันกับตำบักยอพี่น้องเอ๋ย ของแซ่บอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย บ่มีหยังสิบ่แซ่บพี่น้อง เว้านำข่อยก็ได้ อ่ะ ยาวกันเลยพี่น้องจ้า เฮ้ย แซ่บ ของดีมีประโยชน์อีกแล้วพี่น้อง ตำบักยอ บักยอข้างบ้าน บ่แม่นบักยอบ้านเด้อพี่น้อง บักยอข้างบ้าน เก็บมาได้เจ็ดแปดหน่วย เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ คือเก่าแล้วพี่น้อง ฮู้กัน <laughs> แซ่บแซ่บ ของดีประโยชน์หลายนะพี่น้องเนาะ ฟอกเลือดก็ดี บำรุงเลือดหมู่นั่นล่ะเนาะ แก้หวัด โอ้ย สารพัดประโยชน์พี่น้องเอ้ย ผู้หญิงก็กินได้ ผู้ชายก็กินดี โอ้ย ของดียำ แซ่บคัก มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินนำกัน ตำพออยู่แล้วนี่ ครกใหญ่เติบอยู่ พุ้นน่ะ มื้อนี้ตำใส่ส้มบักขามพี่น้อง เดี๋ยวบักเขือคืนใส่นำ ใส่ส้มบักขามดอกว่า บักขามหลายเดี๋ยวนี้ แซ่บ ยังสิเลยพี่น้อง หามากินได้อพี่น้องเด้อ กินมื้อใดก็มีแต่ว่าแซ่บๆ ว่าซั่นเนาะ ได้สิว่าตั๋วอีกล่ะ ลองหามากินเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่เคยกินเด้อ สิว่าแม่ใหญ่อันนี้มาตำล้อหมู่ตั๋วอีกแล้ว จักแซ่บบ่แซ่บ แซ่บอย่างเดียว <laughs> บ่แซ่บสิว่าง สิบ่อันนี้หยังเกาะเพิ่นว่า โอ๊ย เว้าก็บ่ถืก <laughs> แซ่บจนบ่วางซ้อน เออ จังซี่นะแม่เนาะ ของดี ของดี ปลาแดกปลาร้านัวๆ บาดนี้เอ้ย กินเข้าไป ฟอกเลือดดีๆ เบิ่ง แม่มันยังไงกินดี บรรยากาศ โอ้ย ลมไหวๆ พี่น้องเอ้ย กินข้างกองเฟืองคือเก่าหั่นละ แซ่บคัก ของกินล้างปากก่อนพี่น้อง ฉันมาเลี้ยง ฉันมาเลี้ยง ยังไงกินอันนั้นเนาะ บ่ได้ซื้อได้หาพี่น้องเอ้ย ป้อมใบสตันมันก็น่าละหาแซ่บพี่น้อง <laughs> จิตจัดสมใจ ได้สูดปากคุณละ กินของฝาดลง นำก้นบาด มีหยังกินได้กินให้เบิดเนาะพี่น้อง แก้เผ็ด <laughs> ซื่นปานหยังพี่น้องเอ้ยบาดนี้ แซ่บอยู่ อ้าย เผ็ดอยู่เด้อ ของฮ้อนมาถืกกันเนาะพี่น้อง เผ็ดฮ้อน ดิดเผ็ดฮ้อน บักยอเพิ่นก็ได้ บักเขือ บ่ได้ตำใส่ดอกพี่น้อง เอามากินแกล้มซื่อ โอ้ย ฮ้อน บาดนี้ โอ้ย กินของฮ้อนเข้าไปพี่น้องเอ้ย บาดนี้ น้ำตาแตก น้ำตาแตนละบาดนี้ เอ้า พุ้นน่ะ บ่แม่นเว้าเล่นเด้นี่ เว้าอีหลีเด้นี่ ฮ้อน เอ้า บาด ลมพัดมาเทื่อเดียวหนึ่งบาด กินแล้วเหงื่อแตก กินจ่อยๆ บ่บาดนี้ แซ่บอยู่ โอ้ย บ่มีหมู่กินเนาะพี่น้อง เอิ้นพี่น้องมากินนำกันก็บ่มาบาดนี้ โอ้ย เหงาผู้เดียวตั๊ว กินแล้วๆ ก็จักหน่อยก็ไปเอางัวเข้าคอกคือเก่าหั่นล่ะ อยากส้มยามค่ำ เจ้าของเพิ่นบ่กินนำดอก เพิ่นบ่อยู่ <laughs> โอ้ ได้ผ้าเช็ดหน้าอย่างดีพี่น้อง <laughs> ครับ เผ็ดย้อนอยู่เนาะ น้ำตาข่อยย้อยพี่น้อง แซ่บแซ่บซ่วง ว่าซั่นท่อน ตำบักยอ ตัวน้อยดอกพี่น้อง หามีหน่วย ของเจ้าของบ่มีดอก ของข้างเฮือนมีก็ได้กินคือเพิ่น นำเพิ่นคือเก่าแหละเนาะ บ่ได้ฮีกินฮีอยากดอก ของเพิ่นดอกว่า กินแซ่บคือเก่า นั่น เสี่ยวข่อยมาอีกแล้วบาดนี้ บ่ได้บอกหม่องกิน เพิ่นแม่นก็ฮู้หม่องเนาะ แมงวันก็ได้ ดังดีคัก คือข่อยคักเนาะ <laughs> แซ่บ โอ้ย ลมไวๆ มาบาดนี้ โอ้ มีแฮงยาว มีแฮงยาวๆ เลยบาดพี่น้องเอ้ย เข้าสู่หน้าฮ้อนไปอย่างเป็นทางการแล้วพี่น้องบาดเนี่ย โพดโพอีหลี วันอาทิตย์นี่ อยู่บ้านเพิ่นสิมีการลงปลา โอ้ย กะปอมกาตัวบักใหญ่นึงพี่น้อง แล่นผ่านข่อยไป ป๊อ อยากกินนั่น ตำบักยอบ่ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน ข่อยก็ว่าอยู่เสียงหยังโคกขากโคกขากโคกขากอยู่นี่ เพิ่นมาซอมเบิ่งข่อยถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย อันตอนบ่ทันจบ วันอาทิตย์นี้เพิ่นสิลงปลาอยู่ทางบ้านเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไปตาเล่นน้ำแฮงเด้ <laughs> แต่พี่น้องมันก็จองเต็มสระเต็มบ่อเบิดแล้วล่ะเนาะ แนมเบิ่งแต่ขวดน้ำแต่ตอนร่อนแกนร่อนเนาะ ลอยน้ำลุงๆ อยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวฮอดมื้อมาสิไปถ่ายปลาให้เบิ่งอยู่ มีตัวใหญ่ส่ำใดเนาะ โอ้ย อ้าว เออ อ้าว ดาราประกอบฉากมาแม่ มาเด้อ แล่นผ่านหลายรอบแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> กะปอมกา สามรอบแล้วแล่นผ่านข่อยไปเนี่ย กะปอมอยู่แถวบ้านก็จักอึดละพี่น้อง แต่กี้ก็มีแหย่อยู่เด้อ ไปไสเบิด บ่ได้ฆ่าได้ตีมันเด้ จักมันเสียไปไส ในคันแท้บ่เห็นแล่นผ่านเลยเดี๋ยวนี้ หมาแมวหลายบ่ อย่าแบ่งอยู่พี่น้อง <laughs> แมวหลาย แมวจับเพิ่นมาเล่นเบิดเด้คือ โอ้ย แซ่บคักเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันนะ แซ่บ บ่ได้กินมาโดนเติบอะพี่น้อง หลายปีแล้วเด้ ต้นบักยออยู่เฮือนเจ้าของบ่มีนั่นวะ อ้าว เอาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว แล่นไปแล่นมาอยู่นี่ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ ม่วนเข้าปากเลย เบิดแล้วเนี่ยประดับข่อยบาดนี้ กินเบิดบาดนี้ อย่าจื้อ <laughs> อย่าสิจื้อ แล้วแต่ใบยอบาดนี้ เอ้า ซดเอา ซดเอา ของแซ่บกินยำกันเด้อ ถ้าผู้ใดปลูกไว้อย่าลืมไปส่องเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย มันสิหล่นถิ่มเบิด เอามาตำกินแหน่ แซ่บคักบาด <laughs> เหลือน้ำมันบาดให้ซดก่อน แซ่บหลาย ปลาแดกนัวๆ พี่น้อง ว้าย เหลือแต่ได้จาน ได้ถ้วยพี่น้องบาด มาจะพามากินของหวานตบบาด บอกฉันมาเรียก <laughs> แมงวันมาแล้วบัดนี้ อ๋อ กินแล้วปากแหลเพิ่นว่า แหลอีหลีพี่น้อง เอา เบิดเกลี้ยงถ้วยจานแล้วพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้ ถ้ามักจั่งใดก็กดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ จั่งค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้มากินยำส่ำนี้แหละเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่นะจ้า ไปแล้วจ้า มือแหลมือดำเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แนวผ้าแหลผ้าดำ